เราฟังฉันนะที่พวกเราต้องทำแบบนี้เพราะว่าเราขาดแคลนเราขาดแคลน เราขาดแคลนทรัพยากรเผ่าพันธุ์
อะไรนะ
เราขาดแคลนทรัพยากร
เรา เราก็แค่
ขาดแคลนทรัพยากรเผ่าพันธุ์
เราก็แค่บอกเสียก่อ ทำไมเที่ยวแล้วทำไมเรากะแก้ทำเวลากรได้ทำไมเมื่อเราไม่ได้ทำงานเอือ
เออพอดีพอดีมนุษย์มันเล่นเก่งเกินไปอะ พวกเราเลยจะต้องทำการปั๊มปั๊ม
จะเล่นเกมตอนไหน
ปั๊มปั๊ม เอ้ยเอ็งดูตัวนี้ก่อนดิเอ็งดูตัวนี้ทำหน้าแต่หัวหน้ามันดิ
ปังปอ
ขาดแคลนทรัพยา